อ่ะเสร็จแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็แค่ย้อมสีผมเฉยๆอ่ะ
โอ้
แกบ้าหรือเปล่าย้อมผมมาโรงเรียนด้วยนะ
แค่ย้อมผมที่โรงเรียนไงนี่ไม่ใช่ที่บ้านซะหน่อยโอ้
มันผิดกฎพี่แกไม่รู้กฎโรงเรียนเหรอว่ามันผิดกฎอ่ะ
รถ ทำไมผมเธอเป็นสีแบบนั้น
ก็อาจจะตากแดดเยอะก็ได้มั้งครูผมก็เลยกลายเป็นสีนี้อ่ะรู้ค่ะ
รู้แล้วทำทำไม
ก็อยากทำอะค่ะ
แต่ที่นี่มันโรงเรียนที่นี่มีกฎของโรงเรียน เธอจะทำตามอำเภอใจไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอกคะครู
ก็ฉันบอกว่าไม่ได้ไงกฎอะกฎเข้าใจปะ
ใจใจเย็นๆก่อนนะคะครู
นี่แกปิดเทอมนี้อ่ะฉันอยากย้อมสีผมบ้างอ่ะ
ฉันก็อยากย้อมเหมือนกันนะแกแต่ว่าไม่ต้องรอปิดเทอมหรอกย้อมตอนนี้เลย
ฮะย้อมตอนนี้ครูก็ด่าดิ
โอ้ยครูไม่ว่าหรอกผักบุ้งนี่มันก็สองพันยี่สิบสี่แล้วนะลองดูเผื่อครูอาจจะไม่ว่าก็ได้
เอางั้นเหรอแต่ฉันก็ไม่กล้าอยู่ดีอ่ะ
โอ้ยถ้าเธอไม่กล้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันอะจะเริ่มเอง ฉันจะได้ย้อมผมสักทีอ่ะมาพอดีเลยนี่อ่ะช่วยฉันย้อมผมหน่อยฉันย้อมคนเดียวไม่น่าจะไหว
ฮะ ย้อมในห้องเนี้ยนะ
ก็ย้อมในห้องสิถ้าย้อมข้างนอกคนอื่นก็เห็นนะดิข้างในอ่ะปลอดภัยที่สุดแล้วปลอดภัยพูดผิดแต่ ไหนก็ตอนเที่ยงด้วยมีเวลาจำกัดเราว่าเรารีบย้อมดีกว่าไป
เออเออโอเค
อ้ายนี่แหละ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ อุ้ยเป็นไงบ้างผักบุ้งโอเคไหมฉันว่ามันต้องออกมาเลิศแน่นอนเฮ้ยแค่คิดมันก็เลิศแล้วอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็แค่ย้อมสีผมเฉยๆอ่ะ
โอ้ ย้อมผมมาผิดกฎโรงเรียนนะ
โอ้ย ผิดกฎโรงเรียนอะไรนี่มันสมัยไหนแล้วตั้งสองพันยี่สิบสี่แล้ว
แต่เธอย้อมในโรงเรียนนะเว้ย
โอ้ยไตตั้นถึงฉันจะย้อมผมอะนะแล้วมันจะมีปัญหาอะไรผมก็ผมฉันอีกอย่างฉันก็ย้อมตอนพักเที่ยงด้วยไม่ได้ย้อมตอนเรียนซะหน่อย หรือว่าเธอมีปัญหา
เอออืมใช่
มีดิก็ฉันอยากย้อมด้วยอ่ะสีแดงอ่ะโคตรสวยเลย
หมดแล้วถ้าจะย้อมก็กลับไปซื้อที่บ้านนู้นไปไปย้อมเองเลย
เฮ้ยแต่สีเนี้ยโคตรจ้าบเลยว่ะลองคิดดูดิ
เฮ้ยทุกคน
ถ้าเรา
เฮ้ยรุ้นเธอทำอะไรอ่ะ
ก็ฉันย้อมผมนี่แกเห็นปะสวยไหม
แกบ้าหรือเปล่าย้อมผมมาโรงเรียนด้วยนะ
แกย้อมผมที่โรงเรียนไงนี่ไม่ใช่ที่บ้านซะหน่อยโอ้
มันผิดกฎพี่แกไม่รู้กฎโรงเรียนเหรอว่ามันผิดกฎอ่ะย้อมเฉยๆไม่ว่านี่ย้อมที่โรงเรียนด้วยนะ
โอ้ยก็ฉันอยากย้อมอีกอย่างนี่มันยุคใหม่แล้วบัว
เออฉันก็ว่านะการย้อมสีผมอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลย
เห็นไหมแต่ตั้นยังเห็นด้วยเลยผักบุ้งเห็นด้วยด้วยใช่ไหม
เออเออฉันว่า ไม่ได้เห็นจะเป็นอะไรเลย ก็แค่ย้อนผมเองเนาะ
แกแต่กฎมันก็คือกฎอะแก แกผิดกฎอยู่ แกรู้ตัวบ้างปะเนี่ย
ทำไมหรือแกกลัว ถ้าแกกลัวแกก็อยู่เฉยๆก็ได้
ฉันไม่ได้กลัว ฉันแค่เป็นห่วง ถ้าครูรู้เข้านะพวกเธออะตายแน่
โอ้โห บัว นี่ใคร ประธานนะเว้ย ไปรุดย้อนต่อเลยเดี๋ยวฉันพี่ดูให้
ได้ไป
ไปฟังอะไรพวกนี้ อย่าว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
เออเดี๋ยวฉันว่าฉันรีบไปล้างผมดีกว่าถึงเวลาแล้วเดี๋ยวครูเห็นอ่ะเดี๋ยวมันจะซวยเอาไปไปไป
อืม อืม ฉันว่าห้องนี้มันได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะ อืมกลิ่นเหมือนสารเคมีว่าใครต้องมาทำอะไรในห้องแน่ๆเลย
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าสิ่งนี้คือ
จริง
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
หยุด กลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป
เออครูมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิ แต่ไม่ได้มีกับเธอ รถ ทำไมผมเธอเป็นสีแบบนั้น
ก็อาจจะตากแดดเยอะก็ได้มั้งครูผมก็เลยกลายเป็นสีนี้อ่ะ
ตากแดด แล้วทำไมผมเพื่อนเธอไม่เป็นสีแบบนี้ล่ะฮะ ฮะ อำอึ้งกันอำอึ้งกันใช่ไหม นั่นไงหลักฐาน
สวยแล้วนี่แกยังไม่ได้เก็บถ้วยสีย้อมผมหมอ
ก็ฉันลืมนะสิ
อ๋อ
ถ้วยสีย้อมผม ย้อมผม
แต่มันก็ไม่ได้ออกสีขนาดนั้นนะครูผมก็ยังดำอยู่เลยเนาะ
แผล
หนูไม่ได้แท้งั้นเดี๋ยวพวกหนูขอตัวไปก่อนนะครับครูครับ
โอ๊ยไปไหนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอ้ยเกือบไปแล้วเห็นไหมล่ะ
แล้วเราจะเอาไงต่ออะรุด
เกมนำกลับเอาไหม
โอ้ยจะบ้าเหรอฉันเพิ่งย้อมสีแดงไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำมั้งต้องย้อมดำกลับอีกแล้วเหรอ
แล้วแกจะทำยังไง
ใช่อยากลองเรียนกับครูวาสนาเหรอ
เอางี้ไหมทุกคนเราต้องสู้เพื่อสิทธินักเรียนของพวกเรา
สู้เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องทรงผมไงเราอ่ะก็ต้องมีอิสระในการไว้ทรงผมหรือการย้อมสีผมก็ตาม
เออว่ะถ้าอย่างนั้นต่อไปฉันทำสีอะไรก็ได้ใช่ปะ
แน่อยู่แล้วถ้านายร่วมมือกับฉันนะแต่ฉันก็อยากให้นายร่วมมือนะเพราะว่านายเป็นถึงขั้นประธานนักเรียนน่าจะช่วยพวกเราได้เยอะเนาะ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
เฮ้ย ครูวาสนา
รู้ไหมว่าทำสีผมเนี่ยมันผิดกฎระเบียบของโรงเรียน
รู้ค่ะ
รู้แล้วทำทำไม
ก็อยากทำอะค่ะ ใช่ไหมตั้น
ใช่อะไร
แต่ที่นี่มันโรงเรียนที่นี่มีกฎของโรงเรียน เธอจะทำตามอำเภอใจไม่ได้นะ
แต่ครูคะนี่มันก็สองพันยี่สิบสี่แล้วนะคะอีกอย่างโรงเรียนอื่นก็ผ่อนผันเรื่องทรงผมกับสีผมนักเรียนแล้วค่ะ
ก็นั่นมาโรงเรียนอื่นที่นี่โรงเรียนอะไร โรงเรียนหรรษา
โอ้ยอะไรอ่ะครู ถ้าอย่างนั้น เออนี่ไงให้ประธานนักเรียนอ่ะเสนอความคิดเห็นไหมว่าจะให้นักเรียนในโรงเรียนทั้งหมดอ่ะมาโหวตกันเกี่ยวกับการไว้ทรงผมนักเรียนหรือว่าการทำสีผมของนักเรียนอ่ะคุณครู
ไม่
เอาแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะครับครูก็เอาแบบนี้ไหมในเมื่อเราอยู่ในประเทศที่ใช้ระบบประชาธิปไตยแล้วก็ใช้การโหวตเอาเสียงข้างมากมาตัดสินว่าเราได้เออได้ข้อเสนอที่เรายื่นกันไหม
โหวตไปก็เสียเวลาเพราะฉันรู้ว่าเพื่อนคนอื่นเขาอะนะเขาไม่ได้อยากทำเหมือนพวกเธอหรอก
ว่าแล้วเชียวมีเรื่องกันจริงด้วยอะ
ไม่ได้หรอกคะครู
ก็ฉันบอกก็ไม่ได้ไงกฎอะกฎเข้าใจปะ
ใจใจเย็นๆก่อนนะคะครูมีอะไรกันนะแก
ก็นี่ไงเรื่องทรงผมรุ่นไง
วิฉันว่าแล้วเชียว
อ่ะเอาแบบนี้ละกันคุณครูเดี๋ยวหนูก็จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเพื่อนๆในโรงเรียนของเราก็อยากทำสีผมเหมือนหนูเหมือนกัน
ก็ลองดูสิ
นี่เรามาลงคะแนนกันว่าจะมีใครเห็นด้วยหรือเปล่าเกี่ยวกับการไว้ทรงผมแล้วก็การทำสีผมโดยเริ่มจากฉันก่อนฉันนะต้องเห็นด้วยอยู่แล้ว ตาเธอประธานนักเรียน
ฉันอ่ะ ก็เห็นด้วยอยู่ละ
อ่ะผักบุ้ง
ฉันก็เห็นด้วยก็ได้
เห็นไหมพวกเราสามคนก็เห็นด้วยงั้นเดี๋ยวพวกเราก็ไปถามเพื่อนๆในโรงเรียนกันว่าจะมีใครเห็นด้วยหรือเปล่า
เอ้า จะไปไหนกัน
ฟาร์มมาก็ดีเลยนี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนนี่พวกเรานะได้ทำแผนสำรวจว่าจะมีคนเห็นด้วยหรือเปล่าเกี่ยวกับการทำสีผมแล้วก็การเออไว้ทรงผมอ่ะ นี่เห็นปะ
เฮ้ย นี่นายทำสีผมสีแดงด้วยเหรอ
ใช่อยากทำใช่ไหมล่ะถ้าอยากทำก็โหวตเลยว่าเห็นด้วย เอาเลย แต่ว่าแล้วแต่เลยนะให้เสนอความคิดเห็นเฉยๆ
ฉันว่าไม่เห็นด้วย เพราะว่าพ่อกับแม่ฉันไม่อนุญาตให้ย้อมผมสีย้อมสีผมอะ
ไอ้ฟาร์มถ้าเกิดโรงเรียนให้ย้อมอ่ะพ่อแม่นายก็ให้ย้อมอยู่ดี โหเห็นด้วยดิ
เออ ก็ได้วะ เห็นด้วย
ไปงั้นเดี๋ยวพวกเราไปที่อื่นกัน บัวนี่พอดีเลยฉันอะนะได้ทำแบบสำรวจก็คือให้ให้พวกเธอในโรงเรียนเนี่ยโหวตกันว่าเห็นด้วยหรือไม่เกี่ยวกับการทำสีผมหรือการไว้ทรงผมอะเห็นด้วยหรือเปล่า
ฉันก็เพิ่งห้ามไปเห็นด้วยได้ไง
ถ้าเธอไม่เห็นด้วยอะเธอก็เขียนช่องไม่เห็นด้วยสิจะยากตรงไหน
ช่องนี้ใช่ปะ
อืม โอเค thank you มาก แค่นี้ก็จบ
คอยดูเหอะไม่รู้โดนไล่ออกวันไหน
อ่ะ นี่เธอโหวตให้หน่อยซิว่าเธอเห็นด้วยหรือเปล่าเกี่ยวกับการไว้ทรงผมหรือว่าเออย้อมสีผมอ่ะ โอเค thank you มาก เออ ถ้าสมมุติเจอเพื่อนอ่ะ ฝากบอกเพื่อนด้วยนะว่าแบบมาลงความคิดเห็นตรงนี้ได้ โอเค thank you อุ้ย เจอพอดีเลยอ่ะ เออ เธอนี่ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วย อ่ะ นี่คือใบที่แบบแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการทำสีผมหรือว่าการไว้ทรงผมอ่ะ เธอช่วยติ๊กให้หน่อยดีว่าเธอเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือเปล่า อ่ะ โอเค thank you มากนะเธอไว้เจอกัน
เฮ้ย มานี่กันดิ นี่เธอเห็นด้วยหรือเปล่ากับการที่ย้อมสีผมแล้วก็เปลี่ยนทรงผมอ่ะ เห็นด้วยใช่ปะเยี่ยมเลย ขอบคุณมากนะ เฮ้ย นาย ขอถามอะไรหน่อยดิ นายเห็นด้วยป่ะกับการไว้ทรงผมอ่ะ แล้วก็แบบย้อมสีผมอ่ะ อืม ขอบคุณนะ ไปละ บ๊ายบาย
คุณครูวาสนา
มีอะไร
ก็นี่ไงคะ ผลโหวตของนักเรียนของโรงเรียนหรรษาที่เห็นด้วยเกี่ยวกับการไว้ทรงผมแล้วก็การทำสีผมค่ะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ ครูอะอยากให้เธอเข้าใจคำว่ากฎของโรงเรียน สิ่งแรกที่เธอควรทำเมื่ออยู่ในโรงเรียนก็คือกฎ จริงๆแล้วอ่ะ ครูก็เข้าใจพวกเธอนะ ตอนครูเป็นเด็กอ่ะ ครูก็เคยเป็นแบบพวกเธอ งั้นเอาอย่างนี้ไหม ถ้าพวกเธออยากจะย้อมจริงๆอะนะ รอให้ปิดเทอมก่อนได้ไหม ตอนเนี้ยมันยังเปิดเทอมอยู่ ครูอะอยากให้เธอรักษากฎไปก่อน นะ ถือว่าครูขอ แล้วจริงๆอะตอนเนี้ยพวกเธอก็ยังเด็กอยู่ การย้อมผมอะเท่ากับว่าเราเอาสารเคมีอะไรก็ไม่รู้ เข้ามาในหัวเข้ามาในเส้นผม ครูอะเป็นห่วง
เฮ้ย แล้วจะเอาไงต่อดีวะ
เออเออครูวาสนาคะงั้นหนูก็ทำตามกฎระเบียบโรงเรียนก็ได้ค่ะแต่หนูกลับไปย้อมดำให้
อ่ะ ครูก็ขอบใจพวกเธอมากนะ ที่เชื่อฟังครู แล้วก็ยอมทำตามกฎเหมือนเดิม งั้นก็พรุ่งนี้เธอก็ไปย้อมดำมาซะ แล้วก็ปิดเทอมอ่ะค่อยไปย้อม แล้วก็พาครูไปย้อมด้วยนี่เธอดูสิงอกเนี่ย
อุ้ยจริงด้วยครู
เธอดูดิโอ้โห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
มันขาวมาก
ครูต้องย้อมเลยแบบนี้เลยแบบนี้
นี่นี่
อุ้ย
อุ้ยคันเลยอ่ะ นี่เห็นไหม ฉันบอกแล้วนี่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 ปิดเทอมอ่ะ ฉันเอาสีอะไรดีเธอว่า
สีแดงเลยไหมครู
สีเขียว
สีเขียวเหรอ
เขียวนีออนเลยเออเลิศ
หน้าครูสีเขียวเขียวขี้ม้าอะไร
เลิศ
เขียวขี้ม้าเหรอ
ใช่
สีลุ้งไปเลยครู
บอกแล้วใช่ไหม อ๋อใช่
สีสันเต็มหัว
จริงเนาะเพราะว่าฉันแบบ